สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูสว่านไฟฟ้านะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราดู สว่านไฟฟ้าแบบธรรมดาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สว่านไฟฟ้าแบบกระแทกนะครับ ก็จะมี รูปลักษณ์นะครับที่แตกต่างกันไปตามแต่ละยี่ห้อนะครับ อันนี้ที่ได้มาก็จะเป็น ยี่ห้อนี้เลยนะครับนี่ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ก็ ออกแบบมานะครับคล้ายๆกันนะครับในส่วนของสว่านนะครับแต่สิ่งที่มันจะแตกต่างไปจาก สว่านไฟฟ้าแบบธรรมดาก็คือตัวตัวนี้นะครับ ปุ่ม ปุ่มที่ปรับกระแทกนะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับปุ่มนี้ นะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้คืออการใช้งานที่มัน หนักขึ้นนะครับอาจจะเป็นการเจาะปูนนะครับที่ต้องใช้ความแรงนะครับแล้วก็ต้องใช้แรงกระแทกนะครับเพื่อทำให้การเจาะนั้นง่ายขึ้นนะครับ รูปลักษณ์ของสว่านนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับมีปุ่มนะครับปุ่มกดนะครับเหมือนกันนะครับมีปุ่มล็อกเหมือนกัน นะครับปุ่มกดปุ่มล็อกแล้วก็ ปุ่มปรับความเร็วนะครับก็มีเหมือนกันนะครับปุ่มปรับความเร็วนะครับมีเหมือนกัน นะครับแต่ปุ่ม ที่จะปรับ ซ้ายขวานะครับ ก็ ลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเดือยโผล่ออกมานะครับแล้วก็ดันไปเลยนะครับ ดันไปซ้ายไปขวานะครับ อันนี้ก็คือ อ การออกแบบนะครับ ซึ่งสว่านแต่ละยี่ห้อนะครับจะออกแบบมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ นะครับรูปลักษณ์หน้าตานะครับทำมาเหมือนกันไม่ได้นะครับฉะนั้นการทำก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับการออกแบบในส่วนของสว่านแต่ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในตัวของมอเตอร์นะครับพลาสติกครอบนะครับ ตัว กด นะครับตัวล็อกนะครับ ตัวหัวจับดอกสว่านนะครับนะครับหัวจับดอกสว่านนะครับนะก็จะมีตัวประแจแถมนะครับเนี่ย เพื่อที่จะหมุนดอกสว่านนะครับเหมือนกันนะครับลักษณะของสายไฟ นะครับก็เหมือนกันนะครับมีทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับรูปลักษณ์หน้าตาช่องระบายความร้อนนะครับ ทุกยี่ห้อต้องมีแต่ว่ารูปลักษณ์ รูปร่างหน้าตานะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสว่านไฟฟ้า แบบ กระแทกนะครับก็จะมีตัวตรงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับมีแค่ตัวปรับกระแทก นะครับอันนี้ก็เบานะครับอันนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับเนี่ยซ้ายขวา นะครับประมาณนี้ครับสว่านไฟฟ้า นะครับ ให้ดูเพิ่มเติมว่ามันต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ